สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม FC Online ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้ว ก็ไม่ได้รีวิวกันซะเสียนานนะครับ ก็ EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็ทีมนี้ครับก็เป็นฟูลทีมชาติอังกฤษในมูลค่าทีม 1 ล้านล้านนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่รู้จะแพงอะไรขนาดนี้นะครับ ก็นี่ก็คือรายชื่อ10ตัวจริงนะครับ มาในแผน 4231 นะครับ เริ่มจากผู้สาวตัวและเป็นนิกโป๊กนะครับ นี่ครับ เป็นปี 20A นะครับ ก็ถือว่า stat ไม่ได้หวือหวามากครับ เพราะว่าเป็นปีเก่าแล้วนะครับ บวก 5 นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ดูราคาสักหน่อยนะครับ 90,000 นะครับ ตัวต่อมาเป็นเทนอลิเซเนอร์โนนะแบ็คขวานะครับ เป็นปี 22 UCL นะครับ บวก 5 นะครับ ก็ถือว่าพลังนี่คือโอ้โห ก็เกือบขึ้นสีมาสีแดงนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยโอเคเลยนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ เป็นปี WC 22 นะครับ บวก 5 นะครับ ก็ถือว่า stat โอเคเลยนะครับ ความแข็งแกร่ง 128 เลยนะครับ ความเร็วก็ถือว่าพอไปได้กันนะครับ ความเร็ว 111 แล้วก็ speed ต้น100 101 นะครับ ก็ต้องใช้อาศัยนะครับการเข้าปะทะให้มันดุดันนะครับ แบบชนทีก็ปลิวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาเป็น Ledley King นะครับ เป็นปี 23 HR นะครับ บวก 5 นะครับ ขอดูราคาหน่อยครับ ก็ราคาถือว่าก็โอเคนะ 8,000 นะครับ ก็ความเร็ว speed ต้นโอเคเลยนะครับ แล้วส่วนสูง 188 ครับ ถือว่าทั้งเร็วทั้งตัวสูงนะครับ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลย ต้องมาดูในเกมว่าจะเป็นไง ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ และแบ็กซ้ายเป็นเบนชีเวลนะครับ เป็นปีธรรมดา23 ธรรมดานะครับ บวก 5 นะครับ ก็ stat ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้หวือหวามากครับปีนี้ ขยับกันมาเป็นคู่กลางรับกันมากครับ เป็นดิแคนไลท์ PHG ครับ บวก 5 คู่กับคาวิฟิเลียครับ WC 22 นะครับ บวก 5 โอ้โห บอกเลยดิแคนไลท์ความเร็ว 122 โอ้โห speed ต้น 115 จะโหดไปไหนครับ โอเคเลยนะคาวิฟิลิปยิงไกล 122 ครับ ส่งไกล 122 แต่ว่าโห ถ้ามาเทียบกับดิแคนไลท์นี่คือคนละเรื่องเลยครับ แต่ว่าน่าจะโอเคเลยทั้งคู่นะครับ นิสัยส่วนตัวก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ขยับกันมาครับ นี่คือตัว key man ของเขาเลยครับ เป็นแลมพาร์ดครับ แฟรงค์แลมพาร์ด เป็นปีไอคอน TM ครับ โอ้โห จะโหดไปไหนครับ ถนัดสองเท้าแล้วดู stat ครับ โอ้โห สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์เลยครับ บอกเลย จบสกอร์ 132 โอ้โห แต่ลูกโทษ 136 โอ้โห สมดุลแสบตาเลยครับ สีแดงแสบตาครับ บอกเลย ปกติจะสีทองแสบตา วันนี้สีแดงแสบตาเลยครับ บอกเลยว่า stat โคตรโหดครับ ต้องบอกว่าเป็นไอคอน TM ตัวแรกที่ผมเคยเล่นเลยนะครับ เคยจับเล่นเลยนะครับ ต้องมาดูกันนะว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ โหดจัดๆครับ ต่อมาเป็นกองกลางตัวรุกฝั่งขวาครับ เป็นจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับ เป็นปี 22 TS บวก 5 นะครับ ก็ถือว่า stat นี่ใช้ได้เลยนะครับ ส่งไกล 125 ส่งสั้น 123 ก็คือเน้นแบบการคล่องตัวการส่งอะไรเงี้ยครับ บอกเลยก็น่าจะคล่องตัวเหมือนกันครับตัวนี้ โอเคเลย ทางฝั่งซ้ายครับเป็นมาคัส รัชฟอร์ดครับบวก 2 เป็น BHG นะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากน่าจะเร็วอยู่แล้วครับตัวนี้ แต่ถ้าชีวิตจริงนี่คือส่งไม่ส่งนะครับ คือยิงอย่างเดียวครับ และตัวสุดท้ายเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับหน้าเป้าของเราเป็นปี HG บวก2นะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่แล้วนะครับไมเคิลโอเว่นบอกเลยว่าหาช่องก็น่าจะดีครับแต่ว่าข้อสังเกตก็คือน่าจะตัวเล็กครับ ก็ต้องแบบหาจังหวะวิ่งหาช่องแล้วทำประตูเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ11ตัวจริงนะครับ ก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันเลยนะครับ let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมของเขานะครับ ก็เล่นเกมรับครับรับลึกนะครับ เล่นแนวกว้าง 5 เล่นแนวลึก 5 นะครับ เกมบุกนะครับ ต่อบอลสมดุล เล่นแนวกว้าง 6 เล่นในกรอบ 5 เตะมุม 3 ฟรีคิก 3 แล้วรูปแบบทีมเป็นปกตินะครับ และนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลย ก็รักษาแนวหลังเมื่อบุกนะครับ แบกทั้งสองข้าง ก็เกมรับก็คือต้องรับแน่นๆเลยครับ กลางรับนะครับ มาคาร์ฟอร์ดก็ส่วนจะปีกก็ได้นะครับ ลงมาช่วยทุกครั้งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ส่วนไมเคิลโอเว่นก็ยืนรอส่วนหน้านะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปลงแล้วก็นี่ครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิวก็ส่งมาก็ได้ในเพจ Facebook เลยครับ ก็เข้ามาทักกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ไปลง rank กันเลย let's go เอาละครับทีมที่เราจะดูเป็นเหมือน full เกาหลีใต้นะครับ มันแน่นอนครับเกมนี้ เริ่มเขียนแล้วครับเราในเสื้อสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
โอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนาม พร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
ฝั่งนู้นในเสื้อ
โกโยฮาน
ขาวเขียวนะครับ แล้วซอนฮึงมิน โอเค แม็กควาย มาครับเบอร์ดิงแฮม แลมพาร์ด
เล่นได้ดี
แฟรงค์แลมพาร์ด เอ้า โดนเตะร่วงไปเลยครับเทนทุ่มมา
กรรมการเป่าให้
แม็กควาย
แม็กควาย เดแคลนไรซ์
ไปให้มา แลมพาร์ด เอาแล้วครับ ชิงกันได้ดีโบเว่น
โบเวน
แฟรงค์แลมพาร์ดจะลองปั่นดูเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่แหละครับ แฟรงค์แลมพาร์ด ขนาดของเท้าก็ได้หมดแล้วครับ
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ปั่นด้วยซ้ายครับลูกนี้
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับ
นี่ครับสวยงามครับ ขึ้นนำไปก่อนจากแฟรงค์แลมพาร์ดครับ
เอนโด
ยิงเฉียบขาดจริงๆครับ เข้ามุมประตูไม่ต้องเน้นแรงนะครับ
ตอนเฮืองมิน
แต่ต้องระวังนะครับฝั่งนู้น
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
แล้ว
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
หู
ทำท่าจะเปิดบอล
โอ้โหกุโดยาน ล่างมาเองเจอแอนดี้คิงโอเค
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
บอลเข้ามือนิกเปิล รัดฟอร์ด ให้มาชิเวล เอาละครับรัดฟอร์ด
แรชฟอร์ด
แทงมาเลยครับให้กับไมเคิลโอเว่น รัดฟอร์ดโชว์ท่าไปหน่อยดีแคนไรท์
เดแคลนไรซ์
ดีแคนไรท์ให้มาแฟรงค์แลมพาร์ดยิง
น่าจะเป็น
โอเคติดคาวิฟิลิปแต่ว่าเอาเบอร์นิงแฮมเก็บมาได้
หมดทักษะนี้ยกบอลถูกจังหวะจริงๆ
มาครับ ไมเคิลโอเว่น โอ้โหเจอเตะล่วงครับไม่ฟาวด้วยครับ โยชิดะกีนี้ มาใหม่รัดฟอร์ด
ฟิลิป
ฟิลิป แลมพาร์ด มาครับแฟรงค์แลมพาร์ด แฟรงค์แลมพาร์ดลองยิงไกลดูเรียบร้อยครับโอ้โห ได้หมดแล้วครับแฟรงค์แลมพาร์ด ซ้ายขวาได้หมดแล้วยิงไกลก็ได้ครับ
ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก
นี่ครับโหดจริง มาดูที่เกมกันต่อครับ เอาแล้วระวังครับ
โอกาสจากการจ่ายบอล
แม็กควายโอ้โหแม็กควาย
โอ้โหยืนโด่งแบบนี้ก็ล้ำแล้วครับผู้ช่วยไม่พลาด
แต่ล้ำหน้าด้วยครับ เกือบไปครับ
แนวรับไม่กลัวแล้วครับแบบนี้
นึกว่าเสียจุดโทษแต่ว่าอันนี้แหละครับโอเค
แนวรุกยังมีปัญหาในการแก้ปัญหาตำแหน่งยืน
เกือบไปครับ เบอร์นิงแฮมมา
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
แลมพาร์ด แล้วฟีลิปแทงมาให้กับรัตฟอร์ด
ยัดเข้าไปได้เลย
เปิดมาไมเคิลโอเว่นโมงลูกนี้แลมพาร์ดได้โมงซ้ำครับโอ้โห
ก็มี อาบวก6
3-0 ครับ
ครับ
แฮตทริกครับ โอ้โห
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดครับเป็นแฮตทริก
นี่ครับโมงแล้วติดเซฟก่อนแลมพาร์ด
โอ้กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
โหจริงๆครับ
สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไป
แฟรงค์แลมพาร์ด
ได้ประตูทิ้งห่างออกไป3ประตูต่อ
ไม่เสียชื่อไอคอน TM นะครับ แล้ว เคฮิล ซอนหนึ่งมินยิงไม่ติดเซฟนิกโป๊ก
โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วครับ
เอานิกโป๊กทุ่มอะไรครับเนี่ยโอ้โห
สาประตูมาอย่าง
ไม่เป็นไรครับ
ธรรมดา
คามาดะ
มีโอกาสเปิดบอล
อุ้ย เอาแล้วไงโอเคเทนยังได้อยู่ไหม
นี่คือโอกาส
แม็กควายเคลียร์ไปก่อนเลยครับแม็กควาย
พวกเขาได้ครองบอล
เล่นในทีมชาติอังกฤษนี่ดีจัดๆครับ
แรชฟอร์ด
แรดฟอร์ดจะได้สวนแล้วครับแรดฟอร์ดโอ้โหเร็วจัดครับแค่บวก2เท่านั้นแรดฟอร์ด แล้วฝั่งนู้นออกจากเกมแล้วโหน่าเสียดายครับ
ได้โอกาส
งั้นไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่มีใครครองบอล
มาดูสถิติก่อนครับก็เขาออกไปครับน่าเสียดายมากๆครับ นี่ครับโอกาสยิงเรา4เข้ากรอบ4นะครับฝั่งนู้นแค่1ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องบอกว่าแลมพาร์ดได้ไปแน่นอนครับ โหจัดๆครับแลมพาร์ดทั้งซ้ายทั้งขวายิงไกลได้ปั่นได้โหม่งก็ได้ครับโอ้โหครบรถครับ แรดฟอร์ดก็เร็วจัดๆครับแค่บวก2เท่านั้นนิกโป๊ก็เซฟดีมากๆครับที่เหลือก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มมากคาวิฟิลิปยืนดีครับเบอร์นิงแฮมก็เข้ามาล้วงบอลได้ดีครับแม็กควายก็ยืนเกมรับได้ดีมากๆครับ ก็ไปเล่นเกมต่อไปครับคือเขาออกเร็วเกินครับก็ถือว่าแถมให้กันนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณที่ส่งทีมให้ผมรีวิวนะครับไป let's go เอาละครับทีมเราจะด้วยเป็นฟูลลิเวอร์พูลนะครับในเกมที่2มาแน่นอนครับเกมนี้มาครับแลมพาร์ดเจอซีเว่นเจอราร์ดครับเราในเสื้อสีแดงเช่นเดิมครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
สตีเวนเจอราร์ด
แล้วเจอราร์ดมา
มาเน่
โอ้โหต้องระวังนะครับฝั่งนู้น เขาน่าจะบุกดีแต่ว่าอันนี้ครับคิงสวยชีเบล
ยอดเยี่ยมมาก
ช่วยกันได้ดีครับเกมรับเรา แลมพาร์ด
แลมพาร์ด
ให้มาไมเคิลโอเว่นโอ้โหเจอวานได
เอนโด ดิโอโกโจตา
โจต้าโอเคแม็กควาย
ไม่ค่อยดี ออกมามง
สกัดไว้ได้
จนเป็นลูกเตะมุม
แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห
นี้ตรงตัว
ผมมองบอลไม่ทันครับแต่นิโป อยู่ตำแหน่งดีครับ กว้างมาลูกนี้ยังเข้าทางเขาอยู่
ตัวนี้ครองบอลด้วยการโมง
เบอร์นิงแฮมช่วยได้โอเค เบอร์นิงแฮมแทงมาโอเว่นล้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เล่นไปก่อนครับไม่น่าล้ำครับโอ้โหต้องพากเร็วมากเกมนี้แล้ว
โบเว่น เอนโด
ลูกนี้โอ้โหติดมือ
โอเค พักเหนื่อยก่อน นิกโป๊ก ว่างมาเบนชิเวล รัดฟอร์ด คาวิฟิลิป รัดฟอร์ด แลมพาร์ดต้องลากขึ้นมาเองก่อน
แลมพาร์ด
แฟรงค์แลมพาร์ด ให้มาดิแคนไรท์
เดแคลนไรซ์
เดแคนไรท์โอเว่น
มีบอลให้กับเพื่อน
แลมพาร์ดโอ้โห
ยิงแรงเกินไป
เน้นไปครับ ข้ามคานครับข้ามคาน เบอร์นิงแฮม
เดแคลนไรซ์
ไปให้เอานะครับจูดเบอร์นิงแฮม โอเค หลอก โอเค
โอเว่น
แล้ว บอลอยู่ที่แฟรงค์แลมพาร์ดครับแลมพาร์ดแข็งด้วยโอ้โห
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
แลมพาร์ดโอ้โหนิดเดียว
เขาพยายามหลบกองหลังแล้วทะลุขึ้นมาได้ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
บอลมันขันเกินนิดนึงครับแต่ว่าแลมพาร์ดเอาบอลมาได้ครับ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
รัดฟอร์ดโอ้โหเจอเบียดโดยเทน ก็เสียหลักเลยครับรัดฟอร์ดเสียบอลด้วยครับ เจอคาวิฟิลิป โอ้โห สู้กันมาแน่นอนครับ มานี่ให้มา
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
โอ้โห เฮ้ยแม็กควายบล็อกได้ทันครับ เจอราร์ด เกมนี้คือสูสีครับสูสี ฝั่งนู้นได้ corner อีกแล้วนะครับต้องระวังครับเขาน่าจะเปิดดีอยู่ แล้วผมชอบเสียลูกเตะมุมด้วย เล่นสั้นมานี่เป็นลูกสูตรครับนิกโป๊กชกไปก่อน
บอลผู้รักษาประตูชกทิ้งออกไป
มาเน่ให้มาแล้วยิงไกลเลยนิกโป๊กก็เซฟอีกครั้งครับ
คมกริบบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
แขนไว้
โอเว่น
เราเหลือแค่ ยิงให้ตรงกรอบครับ แต่ฝั่งนู้นก็รับดีจะจัดครับ
ฟิลิป
ฟิลิปโอ้โหส่งเบาแต่ว่ายังได้อยู่
ต่อบอลได้ดี
รัดฟอร์ดให้มาไมเคิลโอเว่นจะยิงแล้วครับโอ้โหกองหลังเขา
ครองบอลไม่เหนียวเลยถูกแย่งไป
บอกได้ทัน
โอเว่น
โอเว่น ไมเคิลโอเว่นให้มา เบอร์ดิงแฮมแทงมาลูกนี้หูสวยจะจัดครับ
โอ้เขาอ่านไปแล้ว
แฟรงค์แลมพาร์ดจะยิงแล้วโอ้โห เจอเบียดเสียหลักเลยครับ มาดูลูกเตะมุมฝั่งแล้วครับครั้งแรกคิงโหม่งอะไรครับเนี่ย ล้ำหรือเปล่า เล่นไปก่อนแล้วกันครับ ฟิลิป
ฟิลิป
เทนยิงไกลเลยก็
คว้าไว้ได้
ยังอลิสันเบเกอร์ยัง เก็บไม่ได้แต่ว่า แม็กควายโอเค แลมพาร์ด
แลมพาร์ด
โอ้โห
แอนดี้
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
แล้วแลมพาร์ดตัดมาได้เอาแล้วครับแฟรงค์แลมพาร์ดตัดมาได้ไมเคิลโอเว่นโอ้โห
โอเว่น
บางไปครับบางไป เอาครับมาดูต่อที่ครึ่งหลังครับยัง
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
สกอร์ 0-0 กันอยู่นะครับ ชีเวลมา
ฟิลิป
แรดฟอร์ด
แลมพาร์ด
แลมพาร์ดโอเค โดนชนรวดไปหน่อยครับ เอาละครับเห็นโอเว่นวิ่งหาช่องแล้วโอเว่นมีความพลิ้วโอเว่นซัดก่อนเลย
ลูกนี้เข้าซองของอลิสัน
ก็ตรงตัวครับ ฝั่งนู้นเขาเกมรับก็ยืนดีเหมือนกันนะครับ
เล่นได้ดี
มา
โอเว่น
ต้องรอแลมพาร์ดแต่ว่าแลมพาร์ดก็ยังไม่มีจังหวะได้จบสกอร์เลยครับ เบอร์นิงแฮม แลมพาร์ดเห็นรัดฟอร์ดแล้วครับ รัดฟอร์ดโอ้โห
และฟอร์ด ลูกนี้เซฟได้
ก็ยังเซฟอีกครับฝั่งนู้น มันยังมุมไม่พอแล้วครับ แล้วคิงหูเข้าพลาดครับคิงเข้า
ฟาวเลอร์
พวกเขากำลังทับสนามบุกลูกนี้ได้ยิง
พลาดอย่างนี้ โอเคเซฟได้ครับนิกโป๊กโอ้โห super save เลยครับ
รอดแล้ว
โอ้โห
นึกว่าจะโดนแล้วครับ
ดูเหมือนจะเป็นวันที่กินผู้รักษาประตูคนนี้ไม่ลงจริงๆครับ
แล้วยิงไกลดูว่านิก
ป้องกันเอาไว้ได้หมด
เก็บไว้หมดแล้ว
โป๊กก็เซฟอีกครั้งครับโอ้โหเอาว่ะนิกโป๊ก
ฟานได
แล้วโอ้โหโดนโหม่งลูกนี้เกือบไปครับเ
พวกเขาไม่ได้โอกาสอีก
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
ทนเปิดหูเปิดสวยมาก ไมเคิลโอเว่น ต้องรอให้แฟรงค์แลมพาร์ดเติมแต่ว่า ยังส่งไม่ได้ครับ
โอเว่น
แต่อันนี้ส่งได้แล้วแล้วแลมพาร์ดจะยิงก็ติดกองหลังใครเนี่ยโคนาเต้แน่เลยสู้กับวานได
ดิโอโกโจตา
อย่างเหนียวครับ นึกว่ากาวครับกองหลังเขา
เจอรา
โอเคแม็กควาย
ติอาโก
แต่ว่า
ส่งคืน
โอ้โหแล้วโอเคติดขาแม็กควายหน่อยแม็กควายโอ้โห
ฟาวเลอร์
แฮร์รี่แม็กควายพยายามแย่งบอลกลับมา
สวยครับสวยแม็กควาย ไมเคิลเว่นมาครับต้องใช้ความเร็วเข้าสู้วานได
โอเว่น
มาครับรัดฟอร์ด โอ้โห เข้าสกัดดีมากๆครับ
ติอาโก
อ้าวแลมพาร์ดตัดได้แคนไว้
โอเว่น
โอเว่น
แลมพาร์ด
แลมพาร์ด ไม่เติมนะครับลองยิงไกลเลย
บล็อกได้สุดยอด
ไปติดบล็อกครับ
ติอาโก
แล้วจะโดนสวนครับ
ฟาวเลอร์
มานี่มานี่เล่นชิงกันแล้วแม็กวายโอเค
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
มาใหม่
แลมพาร์ด
แลมพาร์ดออกมาด้านข้างรัดฟอร์ดเปิดมาเลยก็เข้ามือครับ
โอกาสได้บอลในกรอบ ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
โอ้โห เกมนี้ก็ ต้องบอกว่า มาเน่
โอกาสมาถึงแล้ว
ล็อกมาแล้วมาเน่ เจอแม็กควายครับโอ้โหแม็กควายสุดจริงสุดจริงๆครับ
เอนโด
แล้วยิงไกลดูก็นิกโปก็
หยุดดีมาก
ไม่ หนึบไม่แพ้กันครับ โอ้โหฝั่งนู้นยิงใส่10แล้วครับยังไม่ได้สักประตูนะครับ
ลูกนี้โดนชกออกไป
โอเคนิกโป๊ก
โอ้โหคุ้มค่าจริงๆครับกับการได้เห็นฟอร์มการเซฟ
แล้วยิงไกลลูกนี้นิกโป๊กอีกต้องเซฟอีกครั้งโอ้โห
ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
เมติโก
โอเคฟิลิป
เจอรา
ยังไม่พ้นเขตอันตรายครับ
ติอาโก เอนโด
แล้วยิงแล้วเอนโดโอ้โหเซฟอีกครั้งเซฟได้ไงนิกโป๊ก
ได้เฉียบขาดลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
โอ้โห โอเค โอ้โหแล้วยิงอีกทีนึงก็เซฟอีกครั้งนิกโป๊กโอ้โห เซฟจริง โอ้โหแล้ว
พวกเขาได้ประตูแล้ว
จนได้ครับจนได้
มันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
โคนาเต้จอมโมงอยู่แล้วอะตัวเนี้ย
โอ้โหเล่นได้ดีมาก
เป็นลูกสำคัญอย่างแท้จริงเลยครับ
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
มาครับแลมพาร์ดลองยิงเลย โอ้โหทด 3 นาทีเท่านั้น
มาเน่
เกมก็ใกล้จบแล้วครับตอนนี้
ดิโอโกโจต้า
แล้วโจต้าโอ้โหโจต้า ล็อกมา
ฟาวเลอร์
โอเค น่าจะหมดแน่เลย อุ้ยแต่ว่าโอเว่นเอานะครับโอ้โหไม่งั้นนี่1
โอเว่น
เท่าได้นะ โอ้โห แต่ว่า ไม่เป็นไรครับถือว่าก็โอเคนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ยอมฝั่งนู้นก็โหดจริงๆอะ่ะแล้วมาดูสถิติครับก็ต้องบอกว่าฝั่งนู้นคือบุกเยอะจะจัดครับดูครับโอกาสยิง15เข้ากรอบ10เลยนะครับ ได้มา1ประตูครับจากการลูก corner ครับโหน่าเสียดายมากๆไม่งั้นนี่ยันเสมอได้นะ ฝั่งเราโอกาสยิง6ครับยิงเข้ากรอบ5แต่ว่ายิงเข้ากรอบนั้นมันแบบไม่ได้มุมไงมันก็เลยแบบ ไม่ได้ประตูอ่ะเสียดายมากครับ แต่ว่าถือว่าสูสีกับการครองบอลนี่คือ51-49ครับแล้วมาดูเรตติ้งครับก็ได้ไปครับ man of the match ต้องให้นิกโป๊เลยครับ 9.6 ครับ ของทีมเรานะครับเซฟเยอะจะจัดครับ เรามาเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดอีกแล้วครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็นัดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ 7.5 ลองมาเป็นแฮร์รี่แม็กควาย 6.5 ถือว่าก็แย่งได้ดีนะทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับดิแคนไลท์ก็โอเคนะครับจูดเบลลิงแฮมนี่ก็ใช้ได้เลยจังหวะส่งอะไรเงี้ยจังหวะวิ่งเอาบอลนะครับใช้ได้เทนก็โอเคนะครับแอนดี้คิงก็ใช้ได้ครับต้องเข้าแบบเข้าปะทะให้มันแบบจริงๆอ่ะแบบชนเข้าชนเลยนะครับแต่นี่ครับผมน่าเสียดายมากไมเคิลเว่นของเรานี่คือแบบบวก2ไงถ้าแบบจัดสักบวก5อย่างเงี้ยครับน่าจะเฟี้ยวนะครับหรือว่าต้องหากองหน้าที่แบบดีๆกว่านี้นะครับ แต่ไมเคิลเว่นก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าเจอกองหลังที่แน่นหนาอย่างทีมนี้ครับก็สู้ยากครับวันไดคู่กับโคนาเต้กองหน้าทีมชาติอังกฤษอ่ะตอนนี้เวนรูนี่ไงแต่ไม่รู้ใครจะชอบหรือเปล่านะครับเวนรูนี่คือได้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีครับผมตอนนี้ผมนึกได้แค่ชื่อนี้นะครับเรามาเป็นรัชฟอร์ดก็เร็วครับปีนี้อย่างเกมที่แล้วก็เร็วครับแต่ว่าเจอเกมนี้ก็ฝั่งเขาเบียดเอาอยู่เหมือนกัน คาวินฟิลิปก็ถือว่านัดนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเวนชีวิลก็ตามสภาพแบบ 5.5 ก็ประมาณนี้ครับทีมนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งทีมมาให้ผมรีวิวนะครับก็แพ้ก็ขอโทษด้วยครับเกมนี้ถือว่า <laughs> รับแน่นจริงๆนะครับอาจจะต้องแบบไปปรับแผนให้วิ่งหาช่องกันมากขึ้นนะครับแต่ก็โอเคนะครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ และใครที่อยากให้ผมรีวิวทีมก็ส่งมากันได้นะที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพมันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน